ปัญหาการขาดแคลนไฟฟ้าโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานจะไม่มีอีกต่อไปเพราะเราสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าไฟแสงอาทิตย์นะฮะมาเก็บไว้ในโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์เก็บมาไว้ในแบตเตอรี่แล้วเอามาใช้ได้ทั้งไฟฟ้าและเอามาใช้ได้ทางรถยนต์ทำให้ค่าครองชีพถูกลงนะค่าใช้จ่ายถูกลงรัฐบาลก็ไม่ต้องไปตั้งโรงไฟฟ้าอีกเก็บเฉพาะค่าบริหารจัดการหรือค่าตรวจสอบประจำปีแค่นั้นเองนะครับในอนาคตนะครับ อี วี กำลังเกิดการเปลี่ยนโลกกำลังลดไฟฟ้า กำลังจะนำหน้าเดินหน้ามาใหม่สังเกตว่าหน้าปัดรถตอนนี้เมื่อก่อนเป็นเข็มตอนนี้แม่แทบไม่มีเข็มแล้วนะฮะ กลับกลายเป็นดิจิตอลทั้งหมดต่อไปนะระบบต่างๆจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรถรถยนต์นะที่ใช้น้ำมันหรือเครื่องยนต์สันดาป จะกลายเป็นเศษเหล็กทั้งหมดในอนาคตไม่เกินสิบปี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น นะ อี วี มาเปลี่ยนโลกตอนนี้สถานการณ์ของ รถยนต์ไฟฟ้ากำลังจะเปลี่ยนโลกเลยทีเดียวฮะรถน้ำมันกำลังจะกลายเป็นเศษเหล็ก ประเทศไทยนะครับรัฐบาลกำลังจะจัดโปรใหญ่เลยทีเดียว เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ฮะแพ็กเกจ อี วี นะครับเข้ามติคำตรีนะครับก็ปรากฏว่าลดภาษีอากรขาเข้า หั่นราคาสูงสุด สี่แสน บาทต่อคันถึง แปดแสน บาท นะครับรัฐบาลเตรียมกระตุ้นตลาด อี วี ชงเข้าคณะรัฐมนตรีนะครับเคาะแพ็กเกจส่งเสริมคนสองกลุ่ม รถต่ำกว่าสองล้านบาทลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุ้มผ่านภาษีนำเข้าหั่นสรรพสามิตเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ใช้ เงินกองทุนขีดความสามารถอุดหนุนราคาด้านรถราคาเกินสองล้านบาทได้ส่วนลดน้อยกว่า นะครับอาคมชี้มาตรการกระตุ้นห้าปีใช้เวลา ให้เวลาผู้ปรับผู้ผลิตปรับตัวสิบปีตั้งเงื่อนไขมีแผนผลิต อี วี ในประเทศไทย ชงข้ามตรีนะฮะแน่นอนนะครับ คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือบอร์ดยานยนต์ไฟฟ้า มีนายสุพัฒน์ นะฮะพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเตรียมประกาศมาตรการส่งเสริมใช้รถยนต์ไฟฟ้า อี วี ในประเทศ ซึ่งเสนอเข้าสู่คณะรัฐมนตรี เพื่อให้ใช้ในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับโดยมาตรการที่รัฐจะสนับสนุนครอบคลุมทั้ง supply chain ของอุตสาหกรรม คือการผลิตรถยนต์ ชิ้นส่วนแบตเตอรี่ในประเทศไทยการสนับสนุนการใช้การลงทุนสถานีอัดบรรจุไฟฟ้านะครับโดยมีการสนับสนุนของคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ มาตรการดังกล่าวนะครับจะให้เวลาอุตสาหกรรมรถยนต์มีช่วงเปลี่ยนผ่านการผลิตนะครับรถยนต์สัปดาห์ สันดาปภายในไปสู่การผลิต อี วี รวม สิบ ปี นับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยช่วงการเปลี่ยนผ่านจะมีมาตรการลดภาษีสัมปทานมิตรภาษีศุลกากรหรือภาษีนำเข้าต่ำที่สุดทั้งจักรยานยนต์และรถยนต์ นะครับกลางเสนอตั้ง กองทุนหนุนรถยนต์ อี วี รวมทั้งเงินอุดหนุนแก่ผู้ที่ต้องการซื้อรถยนต์แบบ Full อี วี โดยมาตรการภาษีการอุดหนุนที่เป็นตัวเงิน มีเพื่อให้ราคารถไฟฟ้าต่ำลงในระยะเวลา ห้า ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป เพื่อให้ผู้บริโภคหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่งเงินอุดหนุน ให้ราคา อี วี ต่ำลงมาจากกองทุนพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันภายในประเทศ ที่มีวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทและที่ผ่านมาใช้ไปน้อยมาก การนำเงินกองทุนที่ไปอุดหนุน E ซื้อ อี วี จะสอดคล้องกับนโยบายที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันภายในประเทศ เพราะสามารถช่วยเปลี่ยนผ่าน จากการใช้รถยนต์สันดาปภายในไปสู่การใช้ อี วี ตามแนวโน้มของโลก อีกทั้งช่วยลดมลภาวะในประเทศไทยด้วย โดยสภาพัฒน์ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกำลังหารือเรื่องรายละเอียดค่าใช้จ่ายเงินจากกองทุนนี้ นะครับทั้งนี้ระยะแรกการสนับสนุนการใช้ อี วี จำเป็นจะต้องมีการนำเข้า แต่ระยะต่อไปจะสนับสนุนให้เกิดการผลิตภายในประเทศไทยดังนั้นค่ายรถยนต์ที่ต้องการ รับมาตรการสนับสนุนภาษีเงินอุดหนุนจากรัฐบาลต้องมีเงื่อนไขปรับลดราคารถยนต์ลงมา นอกจากนี้ค่ายรถยนต์จะต้องมีโครงการผลิตรถไฟฟ้าภายในประเทศภายในระยะเวลา สาม ปีและต้องเป็นการผลิตเพื่อการส่งออกด้วยไม่ใช่ผลิตเพื่อการขายภายในประเทศเพียงอย่างเดียว เพื่อให้คนไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ในภูมิภาคต่อไป นอกจากภาษีและเงินสนับสนุน ใช้รถยนต์ไฟฟ้าแล้วรัฐบาลอาจจะมีการพิจารณาสนับสนุนอัตราค่าไฟฟ้าในการชาร์จแบตเตอรี่ด้วย ระยะเวลา สิบ ปีการเปลี่ยนผ่านนะครับการปรับระยะเวลาการเปลี่ยนผ่านเพื่ออุตสาหกรรมรถยนต์ภายในประเทศมีการปรับตัวดังกล่าวนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีการเปลี่ยนแปลงรถยนต์ทั้งหมดให้เป็น อี วี ภายในระยะเวลาไม่กี่ปีแต่ปัจจุบันรถยนต์สันดาปภายในมีถึง สี่สิบ คัน สี่สิบ ล้านคัน โดยเป็นรถยนต์ ยี่สิบ ล้านคันจักรยานยนต์ ยี่สิบ ล้านคัน ซึ่งกำหนดระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน สิบ ปีเพื่อให้คนไทยรักษาความเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ต่อไปได้ นอกจากนี้ปัจจุบันค่ายรถยนต์ หลายประเทศสนใจมาลงทุน อี วี ในประเทศไทยเช่น เอ็ม จี ส่วน Toyota เป็นผู้ผลิต ภายในประเทศรายใหญ่ในไทยยังกังวลการผลิตกระบะที่มี Product Champion นะครับของไทยซึ่งอาจจะมีปัญหาในการปรับมาใช้ไฟฟ้าเพราะเป็นรถยนต์ที่ต้องใช้บรรทุกหนักแต่ในอนาคตค่ายรถยนต์ต้องพัฒนาการผลิตรถกระบะไฟฟ้า ได้นะครับปัจจุบันมีค่ายรถยนต์บางแห่งผลิตรถตู้ขนาดใหญ่ที่บรรทุกได้ถึง ยี่สิบ ที่นั่งเป็นรถไฟฟ้าไปแล้วครม.ก็จะชงภายในเดือนธันวาคมแหล่งข่าวก็ระบุว่าแพ็กเกจที่จูงใจให้มีการซื้อรถ อี วี มากขึ้นได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะนโยบาย ยานยนต์แห่งชาติ ยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือบอร์ด อี วี เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และเตรียมเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อเห็นชอบภายในเดือนธันวาคมแน่นอนก็เป็นของขวัญปีใหม่ เพื่อเกิดความชัดเจนในมาตรการของรัฐที่ส่งเสริมต่อการวางแผนการตลาดค่ายรถยนต์ผู้ตัดสินใจจะซื้อรถยนต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีแรงจูงใจซื้อ อี วี มากขึ้น นะครับทั้งนี้มาตรการการเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาประกอบไปด้วยการลดภาษีสรรพสามิต อี วี ลดภาษีการนำเข้าศุลกากรอากรขาเข้า และการคืนเงินให้แก่ผู้ใช้ อี วี โดยแบ่งเป็นสองกลุ่มคือหนึ่ง นะครับเป็นการลดภาษีสรรพสามิตเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่ม อี วี ราคาไม่เกิน สอง ล้านบาทใจรับการสนับสนุนสัดส่วนที่มากกว่าโดยลดภาษีสรรพสามิต อี วี ปัจจุบัน แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ภาษีศุลกากรนำเข้า อี วี สูงสุดที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วมีส่วนลดภาครัฐ จะทำมาตรการร่วมกับค่ายรถยนต์แล้วมีส่วนลดสำหรับ อี วี ในระดับราคาไม่เกิน สอง ล้านบาทประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเดิมซึ่งเงินอุดหนุนดังกล่าวมาจากเงินกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันภายในประเทศ คิดเป็นวงเงินทั้งหมดจากสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือรถราคา หนึ่ง ล้านจะได้รับส่วนลด สองแสน บาท ราคารถ สอง ล้านบาทก็จะเป็น สี่แสน บาทซึ่งมองว่าหากมีมาตรการส่งเสริม อี วี ในประเทศไทยบูมระดับราคาไม่เกิน สอง ล้านบาท เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการโปรโมชั่นที่มีแรงจูงใจที่ดีจึงจะมีส่วนลดค่อนข้างมากในรถ อี วี นะครับ หนุนกลุ่มรถ อี วี ราคาแพง กลุ่มรถ อี วี ที่ราคาแพงเกินกว่า สอง ล้านบาทนะครับจะรับการสนับสนุนส่วนลดภาษีสรรพสามิต ภาษีศุลกากรในอัตราขาเข้าสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอัตรา สอง ปีนะครับลดภาษีสรรพสามิต แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแต่จะไม่ได้การสนับสนุนส่วนลดของการคืนเงิน โดยกลุ่ม อี วี ได้รับประโยชน์จากมาตรการนี้รวมถึงรถยนต์ที่มีราคาแพงระดับ แปดถึงสิบ ล้านบาทยังได้ประโยชน์จากมาตรการ หาก เข้าตามเงื่อนไขที่กำหนดนอกจากนี้บอร์ด อี วี ยังมีกำหนดเงื่อนไขเพื่อสนับสนุนขายรถ อี วี ภายในประเทศช่วงที่มีมาตรการเนื่องจากค่ายรถยนต์ต้องการนำเข้า อี วี มาจากต่างประเทศมาจำหน่ายในประเทศไทยโดยเฉพาะประเทศที่มีความร่วมมือด้านภาษีเช่นข้อตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ที่ทำให้รถยนต์ อี วี มายังประเทศไทยไม่มีเงื่อนไขในการเสียภาษีการนำเข้าหนึ่งคันต้องผลิต หนึ่งจุดห้า คัน ทั้งส่วนวางเงื่อนไขค่ายรถยนต์ อี วี ผลิตเพื่อชดเชยการนำเข้าสองปีโดยมีกำหนด หนึ่งต่อ สิบห้า เท่าคือนำเข้ารถ อี วี จากต่างประเทศหนึ่งคันต้องชดเชย ในประเทศภายใน ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ หนึ่งจุดห้า คัน รวมต้องใช้แบตเตอรี่รถยนต์ชิ้นส่วน สำคัญสำคัญอื่นๆเช่น ซี พี ยู นะ Traction Motor นะครับที่ผลิต ในไทยตามระยะเวลาที่กำหนด อย่างไรก็ตามนะมาตรการสนับสนุนการใช้รถ อี วี ภายในประเทศได้รับการเห็นชอบจากครม.แล้วส่วนเกี่ยวข้องได้แก่กรมสรรพากรกรมสรรพสามิต หน่วยงานอื่นๆจะต้องออกประกาศกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อมีมาตรการบังคับภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน ภายในไตรมาสที่หนึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้บอร์ด อี วี เสนอให้ครม.สนับสนุนสถานการณ์สถา ขยายนะครับสถานีอัดประจุไฟฟ้าสถานีชาร์จรถ อี วี ให้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับโดยมีมาตรการส่งเสริมการเร่งรัดการลงทุนของเอกชนนะครับมีแผนการลงทุนที่ให้เร็วขึ้นให้ประชาชนได้ที่ใช้รถ อี วี มีความเชื่อมั่น ขณะที่แนวโน้ม อี วี เพิ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งนายสุรพงษ์พินิจพัฒพงศ์รองประธานโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมของประเทศไทย บอกว่าปี หกสี่ คาดว่ายอดขายรถไฟฟ้าจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน คันด้วยปัจจัยหนุนการยอมรับของผู้บริโภค ในต่างประเทศที่มีรถ อี วี มากขึ้นส่งผลทำให้ผู้บริโภคในประเทศไทยรู้เกี่ยวกับ อี วี มากขึ้น ในขณะที่ ชี้ช่วยราคาลดลงไม่มากนอกจากนี้มาตรการส่งเสริม อี วี ได้หารือไปก่อนหน้าโควิด สิบเก้า เช่นการลดภาษีนำเข้าแต่ต้องมีการผลิตในไทย ซึ่งหากไม่มีการผลิตจะต้องเสียภาษีย้อนหลังนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับคงเห็นชัดเจนว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปคงใช้เวลา สอง เดือนมกราคมกุมภาหรือมีนา นะครับใครซื้อ อี วี ก็จะได้ลดนะต่ำกว่า สอง ล้านลด สี่แสน นะครับแล้วก็ถ้าเกิน สอง ล้านก็ได้ลดภาษีนะครับสิ่งเหล่านี้ มันกำลังเกิดขึ้นนะฮะปัจจัยหลักๆที่กำลังเกิดขึ้นคือในฝั่งของสหภาพยุโรปตอนนี้นะวางเกณฑ์ไว้ว่าในปี สองพันสามสิบห้า จะมีการ ลด ลดอะไรฮะ ลดในเรื่องของรถน้ำมันสันดาปก็จะไม่มีต่อไปแล้วจะเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดนะมอเตอร์โชว์ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้แทบไม่มีรถน้ำมันเลยนะครับมีแต่ อี วี ล้วนๆเลย ในประเทศไทย นะครับผมไปเดินงานมอเตอร์โชว์มาอย่างที่ทำคลิปไปเนี่ยนะครับหุ้นส่วนไปอยู่ย้อนหลังได้นะ ก็เรื่องของการเปลี่ยนโลกโลกกำลังจะเปลี่ยน นะครับ อี วี มีมากขึ้นนะครับรถ อี วี ขายดีขึ้น นะครับรถน้ำมันผสม อี วี นะครับเป็นรถผสมกันเนี่ยนะฮะก็ขายดีขึ้น อี วี มีน้อยนะฮะแต่ว่าก็ยังขายดีนะ ก็ยังขายดีสำหรับไฮบริดนะฮะเป็นการใช้น้ำมันกับใช้ไฟฟ้าเนี่ยกลับมาขายดีขึ้นในประเทศไทยโดยรถที่มาจากจีน ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี นะครับหรือ จี เอ็ม เนี่ยแล้วก็ รถ ฮาวาว นะครับก็ปรากฏว่าขายดีนะฮะโดยเฉพาะเป็นรถที่ค่อนข้างจะราคาถูกราคา แปดถึงเก้า แสนบาทถึง หนึ่ง ล้านบาท ขายดิบขายดีเลยทีเดียวแต่ประเด็นนโยบายนี้มันมาจากหลักอะไรทำไมรัฐบาลต้องทำแบบนี้ด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยอธิบายหุ้นส่วนไปก่อนแล้วนะครับตอนนี้สงครามที่เรียกว่าสงครามพลังงานกำลังเกิดขึ้นเกิดความขัดแย้งระหว่างกลุ่มโอเปกรัสเซียจีนและก็สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาพยายามจะขอให้ลดราคาน้ำมันแต่กลุ่ม โอเปก พลัส นะครับที่นำโดยรัสเซียนะครับและก็ซาอุดิอาระเบียไม่ยอมลดราคาน้ำมัน ทำให้ตอนนี้สหภาพยุโรปมีการวางมาตรการนะบอกว่าจะต้องมีการ ยกเลิกการใช้น้ำมันภายในประเทศโดยเฉพาะเครื่องยนต์สันดาปภายในปี สามสิบห้า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกค่ายก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงตั้งปีที่แล้ว นะครับเพราะสหรัฐอเมริกาฝั่งสหภาพยุโรปไม่ต้องการไปสู้ในสงครามน้ำมันเพราะไม่สามารถผลิตน้ำมันได้การไปรุกรานบุกรุกยึดครองพื้นที่ต่างๆไม่ประสบความสำเร็จเพราะพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางมานะครับเขาก็เลยจะเป็นผู้กำหนดเองด้วยการผลิตรถไฟฟ้าการผลิตรถไฟฟ้า นะครับก็จะสามารถทำให้ ราคาน้ำมันนะครับจะไม่แพงขึ้นค่าใช้จ่ายถูกลง ประกอบกับมลพิษน้อยลงนะครับแต่ประเด็นในเชิงงานสังเคราะห์ ประเทศไทยควรจะวางหลักอย่างไรในเกมที่จะเดินขณะนี้ในประเทศไทย นะครับหลักที่สำคัญ ตอนนี้ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับน่าติดตามครับในเชิงงานสังเคราะห์ประเทศไทยเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไว้ พอมหาอำนาจสู้ขึ้นมาสิ่งที่ตามมานะครับราคาน้ำมันของประเทศไทยก็พุ่งสูงขึ้นไปด้วยก็เกิดการชุมนุมประท้วงการต่อต้าน นะครับการแก้ปัญหาแบ่งเป็นสามช่วงระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวระยะสั้นต้องไปเอาเงินอุดหนุน นะครับ อุดหนุนอะไรอุดหนุนในเรื่องของราคาน้ำมันโดยเฉพาะดีเซลให้ราคาน้ำมันมันต่ำลง ระยะกลาง ทำยังไง นะครับระยะกลางก็ต้องหาแหล่ง นะครับน้ำมันแห่งใหม่ซึ่งแน่นอนนะก็เป็นหมู่เกาะ เป็นหางของหมู่เกาะสแปตลี นะครับอยู่ในบล็อกที่สามนะอยู่ในอ่าวไทยก็อยู่ในเขตของไทยอันเนี้ยรัฐบาลไทยต้องเร่งไปดำเนินการขุด นะครับเพื่อให้มีน้ำมันเพียงพอใช้ส่วน ระยะยาวระยะยาวเราหนีไม่พ้นเราจะต้องใช้ อี วี นะครับรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบไม่งั้นประเทศไทยราคาสินค้าก็แพงขึ้น นะครับ กระทรวงการคลังบอกว่าตอนนี้มีรถนั่งยี่สิบคนได้นะครับสามารถผลิตรถไฟฟ้าได้แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะตอนนี้รถบรรทุกสิบล้อเนี่ยก็มีรถไฟฟ้าแล้วและที่สำคัญเนี่ย รถบรรทุกไฟฟ้าเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถบรรทุกรถสิบล้อนะครับ มีความแรงกว่ารถยนต์ไม่ต้องรอรอบ นะครับแต่ส่วนเดียวที่มีปัญหา นะครับหนึ่งเรื่องราคา นะครับสอง เรื่องสถานที่จ่ายน้ำมันมันไม่เพียงพอจ่ายหัวจ่ายไฟฟ้ามันไม่เพียงพอตอนนี้นะฮะก็มีการจับมือกับ จี เอ็ม หรือ เอ็ม จี เนี่ยนะของจีนเนี่ยในการผลิตพันแห่งกระทรวงการคลังก็เริ่มเปิดแล้วปตท.บางจากก็เริ่มเข้ามาดำเนินการอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วการลดราคาลงมานะครับเพื่อมีการพัฒนาแน่นอนฮะ ตั้งแต่ปีหกห้าเป็นต้นไปรถไฟฟ้าก็จะเข้ามามีอิทธิพลสำหรับคนไทยตอนนี้ผมเห็นในกลุ่ม อี วี ใช้ไปเติมไปใช้ไปดับไปใช้ไปไปเสียบปลั๊กน้ำมันไม่มีอะไรพลังงานไม่มีก็มีปัญหาแต่ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเป็นระยะระยะ นะครับอย่างไรก็ตามเราจำเป็นต้องปรับตัวฮะโลกกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงของโลกครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มันจะจบปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันแพงไม่ต้องมาให้ใครมากำหนดเรื่องของราคาน้ำมัน แต่สิ่งที่จะตามมาคือเรื่องไฟฟ้าโชคดีประเทศไทยเป็นประเทศร้อนชื้น เราสามารถตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้าน นะครับดูดพลังงานโซลาร์เซลล์มาใส่บรรจุรถยนต์และมาใช้ในบ้านได้ด้วยลด ปัญหาของรัฐบาลที่ต้องมีการสร้าง โรงไฟฟ้านะฮะหลังจากรัฐบาลเนี่ยเปิดให้โซลาร์เซลล์ทำถูกต้องตามกฎหมายแต่ตอนนี้ปัญหาคือต้องไปขอทั้งสามหน่วยงานเทศบาลนะฮะกรมมลพิษจะต้องไปขอวิศวกรเนี่ยต้องไปทำทั้งสามแห่งนะการไฟฟ้าเนี่ยสามแห่ง หลักต่อไปนี้รัฐบาลจะต้องทำ one stop service ทำไมอ่ะนะถ้ารถไฟฟ้ามากเข้ามากเข้ามากเข้าสิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาก็คือว่า มันจะไม่มีไฟฟ้าพอใช้นะครับถ้ารัฐบาลสนับสนุนการใช้โซลาร์เซลล์นะครับให้มากขึ้นให้ราคาสินค้าซึ่งเอามาจากประเทศจีนให้มันถูกลง นะครับปัญหาการขาดแคลนไฟฟ้าโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานจะไม่มีอีกต่อไปเพราะเราสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าไฟแสงอาทิตย์นะฮะมาเก็บไว้ในโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์เก็บมาไว้ในแบตเตอรี่แล้วเอามาใช้ได้ทั้งไฟฟ้าและเอามาใช้ได้ทางรถยนต์ทำให้ค่าครองชีพถูกลงนะค่าใช้จ่ายถูกลงรัฐบาลก็ไม่ต้องไปตั้งโรงไฟฟ้าอีกเก็บเฉพาะค่าบริหารจัดการหรือค่าตรวจสอบประจำปีแค่นั้นเองนะครับในอนาคตนะครับ อี วี กำลังเกิดการเปลี่ยนโลกกำลังรถไฟฟ้า กำลังจะนำหน้าเดินหน้ามาใหม่สังเกตว่าหน้าปัดรถตอนนี้เมื่อก่อนเป็นเข็มตอนนี้แม่แทบไม่มีเข็มแล้วนะฮะ กลับกลายเป็นดิจิตอลทั้งหมดต่อไปนะระบบต่างๆจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรถรถยนต์นะที่ใช้น้ำมันหรือเครื่องยนต์สันดาป จะกลายเป็นเศษเหล็กทั้งหมดในอนาคตไม่เกินสิบปี ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสรานชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน นแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไต ของเราไทยไทยอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีตัวไทยอธิปไตยของเราไทยไทยอย่ารุกราน
อย่าให้มันราวีอย่าให้มีตัวไทยอธิปไตยของเราไทยไทยอย่ารุกราน